ทักทายสวัสดีพี่น้อง สาวสว่างกลับมาอีกเช้าสายๆ มื้อหนึ่งแล้วจ้า เป็นจั่งใดกันแน่น้อ สำบายกันดีสุผู้สุคนอยู่ดอกเนาะจ้าเนาะ สาวสว่างก็คิดฮอดคิดถึงอันสุผู้สุคนเด้อพี่น้อง อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อ <laughs> เอ้า อันสิเที่ยงแล้วล่ะพี่น้อง สายๆ เป็น 11 โมงแล้วตินี่ สาวสว่างก็เลยอัน นี่ล่ะ เดี๋ยวมาเฮ็ดอันแกงเส้นร่อนพี่น้อง <laughs> แกงเส้นร่อนพี่น้องจ้า ใส่ผักใส่หมี่พี่น้อง มากินอัน มาซิมเบิ่งแกงเส้นร่อนกับสาวสว่างเด้อ สาวสว่างก็มีผักหยังก็เอาใส่เนาะพี่น้องเนาะ หัวผักก็มีอยู่ ก็เลยเอามาอันหั่นใส่แล้วก็อันยอดชูรสแหน่ ใบโหระพาแหน่นะพี่น้อง สาวสว่างก็อันใส่ไข่พร้อมพี่น้องจ้า มาซิมเบิ่งดู ใส่บักพริกพร้อมเด้นี่ บักพริกโรยหน้าใส่พร้อม สิเผ็ดๆ จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ มีบักเขือเทศพร้อม <laughs> โอ้ย จักว่าต้มอิหยังเนาะ ต้มผักต้มหมี่พี่น้องเอ้ย ใส่วุ้นเส้น สีสันกะอันคือบ่เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง มันบ่ได้ใส่อันซอสมะเขือเทศเนาะ มันบ่ได้ใส่ซอสมะเขือเทศ มันเป็นสีทรงจืดๆ แหน่จักหน่อย <laughs> มีหยังก็เฮ็ดกินไปเนาะพี่น้องจ๊ะ มันเป็นอันเส้นอัน เส้นร่อน เส้นร่อนมาม่านะพี่น้อง มันก็เลยสาวสว่างก็เลยมาต้มใส่ผัก <laughs> ซิมเบิ่งดู แซ่บตั๊วล่ะพี่น้อง คันเป็นเส้นๆ นี่มักกินแท้เด้ สาวสว่างนี่ เป็นเส้นร่อน เป็นวุ้นเส้นนะ วุ้นเส้น เป็นประเภทเส้นนี่แซ่บอยู่ <laughs> ใส่อันจักหน้อยหนึ่ง เพราะมันอันนี้เนาะ กินกับผักเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้ออกไปไสพี่น้อง <coughs> ฝนตก ฝนตก ฝนตกก็มีแดดแล้วล่ะ <coughs> มื้ออื่นก็มีงานไปอยู่พี่น้อง แต่ว่าคือสิบ่ได้ไปนำหมู่ คุณหมอเพิ่นเกษียณ มื้ออื่นผัดหมอนัดคุณยาย ครึ้มคือฝนสิตกอีกแล้ว คันบ่ออกคลิปสาวสว่างก็กินจั่งซี้อยู่เด้พี่น้อง มักกินเป็นวุ้นเส้น <coughs> ใส่ผักใส่หมี่ ลางเทื่อก็ก๋วยเตี๋ยว <laughs> เดี๋ยวนี้มักกินเกาเหลาแล้วพี่น้อง มื้อใหม่จั่งสิไปกินเกาเหลา เกาเหลาเนื้อเปื่อยมันแซ่บอยู่ เพิ่นต้มฟืนนะพี่น้อง มันละเปื่อยร่อนดี เพิ่นมีฟืน มีฟืนดุนใหญ่เพิ่นก็มาต้ม <coughs> แต่กี้คุณยายพาไปกิน แม่สาวสว่างนะ พาไปกินก๋วยเตี๋ยว แต่ถ้วยละ 15 บาท 12 บาท อยู่ในซอยนั่นล่ะ ซอยแถวสาวสว่างไปกินก๋วยเตี๋ยวหั่น <coughs> พี่น้องเพิ่นล่ะ แต่กี้เพิ่นก็ขายอยู่ คนก็หลาย ไปกินอยู่นั่นล่ะ เจ้าบุกเบิก เจ้าบุกเบิกพี่น้อง บุกเบิกแต่ พ.ศ. 27 28 พู้นนะ <laughs> แต่กี้สาวสว่างขี่จักรยานไปเด้ ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวมากินกับข้าว พี่สาวสาวสว่างกับ <coughs> เอื้อยไพก็ปิดเทอมพอดี <laughs> เพิ่นเป็นครูนะ เพิ่นปิดเทอม เอื้อยสาวสว่างก็ปิดเทอม สาวสว่างก็ปิดเทอม เพิ่นเลยใช้ให้ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวมากินยามเที่ยงแซ่บๆ พี่น้อง รถมันบ่หลายแต่กี้เนาะ ก็ใหญ่แล้วละ อยู่ ป. 4 ป. 5 แล้วละ ก็ขี่เข้าไปในซอยข้างโรงเรียนนี่ล่ะ พากันซื้อก๋วยเตี๋ยวมากินกับข้าว <laughs> คุณยายก็มักกินเด้ แกงเส้น ต้มเส้นนะ เอาความเก่าความหลังเนาะพี่น้อง <coughs> อันวัยกลางคนนะพี่น้อง <laughs> ซื้อแบบสำเร็จพี่น้อง <coughs> ที่เป็นอันซองมาม่านะ อันวุ้นเส้นนี่ ก็แซ่บดีอยู่ ซื้ออยู่อันสหกรณ์ร้านค้า ยามไปซื้อน้ำแดง ซื้อของให้ยายนะ ส่วนมากบ่ซื้อมาไว้เป็นห่อใหญ่ดอกพี่น้อง บัดยามแกงอ่อมใส่ปลา ให้ตาจื้นกินก็พอได้เอามาใส่ <coughs> ลาวบ่ค่อยกินอันวุ้นเส้น บ่ค่อยกินเส้นๆ ปานใดเด้ มื้อเช้านี่ก็ต้มไข่ให้ ผัดปลาดุกเหลือเมื่อวานนี่นะ ได้อุ่นให้ลาว แล้วก็ต้มไข่ คุณยายก็กินทอด อันอบหมู แต่ละมื้อแต่ละเว็นเนาะพี่น้อง บ่ได้ไปไสก็เฮ็ดกิน ต้มผักต้มหมี่กินนำ กินหยังก็แซ่บอยู่เนาะ ช่วงนี้เนาะพี่น้องเนาะ คุณยายก็แล้วแต่มื้อ ลางมื้อก็บ่แซ่บ แต่จืนจักลาวแซ่บบ่แซ่บ ลาวก็บ่ว่าจั่งใด <laughs> เฮ็ดหยังให้กินลาวก็กินอยู่ อ้ายสาวสว่างก็ได้ เทื่อก็กินทรงตรงเลยเนาะพี่น้อง <laughs> มันจั่งเห็นชัดเจนบ่พี่น้อง ตรงถ้วยตรงจามบ่ มีหยังก็กินไปเนาะพี่น้องเนาะ ก็แซ่บแบบมีผักพี่น้อง ใส่ผักหลายอย่าง <coughs> ก็แซ่บ นั่งอยู่ใต้ตารางเหมือนเก่าเช่นเดิมพี่น้อง ฝนตกของ <coughs> ฝนของก็เซาตก มีแดด ซักผ้าซักแพร <laughs> ซักผ้าซักแพรพี่น้องเอ้ย ฝนตกต่อเนื่องกันหลายมื้อโพด พอได้พูดได้คุยกันเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> ผมสาวสว่างก็สิเริ่มยาวล่ะ สาวสว่างก็สิไว้ผมยาวแล้วบัดนี้พี่น้อง <laughs> พอได้มัดเนาะ ไว้ <coughs> จ่งผมยาวไว้พอได้มัดจักหน่อยหนึ่ง <laughs> เอ้า พูดคุยกันไปพี่น้อง โอ้ย อิ่มพี่น้องจ๋า <coughs> ก็แซ่บดีอีกแบบหนึ่งอยู่ ก็ได้อรรถรสดี ได้ใส่ผักใส่หมี่เนาะพี่น้องเนาะ มีผักหยังก็หามา <coughs> ต้มใส่ <laughs> ได้หัวผักกาดมา แต่วานก่อนนี่ล่ะ จะไปตลาด <coughs> เอามาอ่อม เอามาแกงใส่ปลาดุกสู่อ้ายกิน แต่ละมื้อแต่ละเว็น <coughs> อาหารก็เฮ็ดไปเนาะพี่น้องเนาะ มีหยังก็เฮ็ดกินไปนี่ละ <laughs> มีปูมีปลาก็เฮ็ดไป เฮ็ดกินไปตามมัน ตามคลำกินนี่ละ ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องเหมือนเก่าเช่นเดิม จั่งใดกะเข้ามารับชมเลยเด้อพี่น้องจ้า <laughs> สาวสว่างคนอีสานจ้า มื้อนี้กะสวัสดีจ้า